สวัสดีครับ แม่แม่ พ่อพ่อแล้วก็เพื่อนๆครับ เจ้าอ้วน รอดตายจากถูกรถชน นี่ก็จะเข้าเดือนแล้วครับเพื่อนๆ นี่แหละโดนรถชน เป็นแมวเก้าชีวิตจริงๆครับเพื่อนๆ วันนี้ผมแวะออกมาหาผมเอาอาหารเม็ดใส่ถุงมาให้ เจ้าอ้วนกินเยอะๆอ้วนกินเยอะๆเร็วหายไวๆนะครับ รู้สึกว่าจะหายแล้วแหละ เจ้าอ้วน ตัวอ้วนปึ๊กเลย กินหน่อยกินเยอะๆอ้วนอิ่มแล้วเหรอลูกกินเลยลูกกินเลยกินเลย กินก่อน เขาจะกินไม่เยอะครับ แต่ว่าเขาจะกินเรื่อยๆเจ้าอ้วน อ้วน อ้วนหายไวนะรักอ้วนนะพ่อรักอ้วนนะ รักอ้วนนะ